สบายดีพี่น้องสบายดีชุชกุทุกคนเนาะพ่อพอกับซ่องเคยได้คือเก่าพี่พน้องเด็กกับน้องมดนองดำคือเกานเนอ่ามันี่พาเลาะป่านี่โควิดเข่าป่าสามนุ่มเฮาไปเลาะพี่ลงไปทางพี่เลยไปจอดพุเลเาสิผากันไปหากินผลไม้ป้าพี่น้องงามนี้ผลไม้ป่าออกเลย กับน้องน,อง,นองสองคนคือเก่าน้องดำกับมาหาอีกแล้วพาน้องดำน้องมอนมากินผลไม้ป่ามาีเยอะ โอ้บันลอยเดือดแรงเต็มโต๊ดตัวผลไม้ปลาลูกอะไรไม่ใช่ผลไม้ปลาลูกเออผลไม้ปลาในน้ำปลาลูกนูหมากยังอันนี้หมากเบลนพี่น้องหมากเบนแต่บ้านเคยลานี่ชิบเรียนหมากเบนได้หนิเอินหมากชมลักลื่นเอินบอคือการพี่น้องว่าหมากง่ายรีบไปแล้วนี่หมากน้อยๆอยนี่ไงนี่นี่นี่จอลงมาทุกหมด เอาใหญ่ๆพี่เต็มอยู่คือาาว่อาผาลันยินหกว่าเอ๋อในพี่น้องนี่นี่แต่กล้องให้ดูหมด้แต่แต่เขาปลาปลาก้อนตัวน่ะแต่ไม่ต่ไม่มันพี่น้องกล่องเขาคือแบบโฟกัสจับดูงามานันเดี๋ยวโอ้ยทรมานเลยพี่น้องเลย ก่องกับวโ,โฟกัสเอย่าอืมกินซะเนี่ยวโฟกอกโฟกัฟกแสแ่บยอะรสชาติเป็นอะไรบอกปลาลุงดูหว,วานหวานหวานหวานบแวานวานเบบวานวานแฉบแฉบยังไม่ยุ่งเตะอ่มีการว่ายุ่งกันอีกดกเด้อขึ้นเา้เาไหมเฮ้ยพูงนี่ทึงท่งๆมาเต็มอยู่ เต็นเลี้ยนในนี่กับมันกับบริจาค็นมันได้แต่ว่าเทิงๆหน่ะโดกพี่น้องพูโอ้มีแต่หมากใหญ่หญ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 แดงเต็มเลยมีโควิดเขามากินผลไม้ป่าเดี๋ยวไปละชิมเมืองหมากเบนหมากเบน,น,นหัวนเมือแต่วานดหะม พร่านะลูกแ่บพี่น้องออกตลาดก็บ่ได้เด้ช่วงนี้ขึ้นต้นคุนขึ้นไปกล่องอ่ะโอ้ยเออน,นี้ดำๆนี่ดำขึ้นออกตลาดบ่ได้ช่วงนี้พี่น้องเอ้ยต้องหากินผลไม้ป่าแต่ข้าวยังน้อยพ่อแม่เฮาก็พากินหมากเบน ดกอะไรต่อไปกับชีพามากินมักหวาแต่มักหวายังบ็เป็นลงก่นเป็นอะไรอโอ้ยขื้นโมนาที่ลงเลย,ลเยน,นี่นะึงนี่นต่ำๆนี่พากันน้องบ่ได้บ่คมือก่อนอเ้อบ่เลี้ยว <laughs> <laughs> เออไปแล้วไปน้องมดจะทำทุระห้ากินต่อเอาไปตำกินก็ได้พี่น้องเลยนะเนาะน้ำเนาะหนาเขมเขมนี่เขาจะเอาไปตำกินใช่พี่ก็นี่หมาช้ำนี่หนาช้ำนี่ห่าเขมเมนะเซเขาจะเไปตำกินฝัดฝาดขมันดิบนะสีฝัดฝาด แต่คมันชุกนะหวานบางอันก็สมบางอันก็หวานเมาส์แม่ดำนี่นี่มากนี่ตรงนี้นี่น้ำเลยน้ำลายแต่มันโบุปผกกาศก็หอมหอโบุปผกกาศอ้หมางใหญ่ลิปิเล่ยนี่หมางน้อย,อยๆเนาะโอ้ยบด้น้อยได้นี่ญ่ก็ใหญ่<ๆ>ดกกระดก เอาใหม่มาดูนี่สิตีนี่ดามกินยุคขม,มันตกขี้ดินอ่ะตีโลดใช่ไหมอ่ถึงกระหมากดีบตำๆยะผาดไหมกินไหนเด้เอ,อตกหมากหนึ่งโอ้กระปอมแรงริบ นี่แหละว,วิธีชีวิตแบบบ้านๆเฮา,า,าเห็นอยู่จากภากันเห็นในใดนาดาเดี๋ยวนำ้ำระวังถือหัวกันเด้อเบิ่งซอสชีตีกันพี่น้องเลยเออไม่ได้กาดได้กันเนี่ยตกมากเดียวมากดีกดอีกเห็ดปวกไม่ได้ออกหมดหมด นี่และปลา่าหิบปวกเฮานี่โอ้ตกไรมายู่ที่ว่ามธรรมาดาตกแต่หมาเขียวมา้าวนี่ซ้ำนี่พอดีเชี่ยเดี๋ยวให้ออกกันตีนี่ก็ Nên bộ cá cộng đây Mà Tốc nó Tốt sới gì là Tốt trong mát Phạt mày Tốt sơ ก็วาวซะนี่เดี๋ยวผู้ยังข่ามไปเตียงเดงนี่มันชุกโพดบ่หวานโพดบ่ดึกใะได้ยังเวียนมาจับตาดีๆพี่เนาะว่าสได้ยบ่โอ้โหตกเป็นชีพกับบะมี่นั่นแหละ กินน้ำไมิกินอังน้ำเยอะกินและแขวเรื่องอันนี่ยไ่ะแวเรื่องไม่เ่องแหวงมากกินและแขวเรื่องบมดแแต่กล้องให็นดูดยเออปอนี่พี่น้อง หมักเบนหมักเบนกำลังเหลืองพอดีนัวสำนีนะเอา้ากินโลดกลับโลดแชบ่บ่เ,เ,เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาดีดีหวขึ้นช่วงลื่นกันเถอะเออเองดูลงดูเออเดี๋ยวมาหนึ่งสองโอเค ไปยังตงสิยังไปพ่พอและยายกินลยังยังกับพาดจะต <laughs> กเยอะเลยนี่มันน,น้ำเนาะชุกล,ม,ม,ลมังในทางนะบอ,อต้นในทางนะ พากันขี่รถมาโลดยางถาะ่ะพี่น้องเมือกันบอกว่ขึ้นมาทั้งเก้าเนี่ยช่วงโควิดพี่น้องไ้พลไม่กับบะมีมีอยู่ที่ตลาดแต่ว่ามันแพงแล้วก็บม่ได้ออกไปซื้อเนาะเราก็เลยมาหากินผลไม่ตามธรรมชาติที่เกิดตามฤดูกาลมักเบน ยานนี้ก็มักเนไไนบนซูกเออไปรถงานนี้ก็มักเบนซูก <ไป S 1> ต่อไปก็บมังคามนี่แล้วมังม่วงกับซุกตอนนี้รายนอนอยู่ในเปก็ับปลูกปักปลูกปักปลูกปักลงมาใส่เด่นเด่นอะไรหลอ ยเปี่ยงเลยแดดน,นะผู้คนธรรมดาต้นคามเขากาับโควาดอกเต็มเลยพอดีช่วงดำหน้ากินสมคามเมืเ่อกี้ดอกจุนพู้คนอยู่ดอกเป็นดอก แถมสมมาเลี้ยวรถเลยชมว่ากินสมมาลีต้นนี่กาดบาดเดียนนี่น้ำตาแตกยะเออเมืองเนี้ยเต็มอยู่ดอกเพิ่นดอกเด้นหนักมากเลยดอกนั่นว้าวมันก็ะโดดหรือว่าดอกมันยังดดโดนบินบดดอกมันบ่โอหลวงดำบ่เป็นหมางมาพะลวนที่มืดมาสั่น บ่อเสื้อนะตั้มกินก็ได้ดอกอันมะขามนี่กับพี่น้องตั้มมักออนมันดอกเสร็อือตั้มมักออนตั้มใส่กระปูเนาะกระปูน้อยเฮ้ยว่ามันน้ำลายเตะเตะเคยลาบบอกินดอกบอกอยากกินดิบนี่กระปูจีได้กระปูจีบ่อดำงามงามงามพี่น้องเลยดกไปดก ตามใสก่กระปูน้อยผักกระแยงคูออ่อุ้ยเออตามใสก่กระปูน้อยเลียวพักกระแยงก็บตามใส,ส,ส,ส่เลยซ้ำสีเสียพี่น้องซ้ำส,สีนัวบอดิชื้อได้ฮานี่ต้นก็บม่ได้ปลูกอีกอส่งใสยเพราะว่าคอยก็ห้องก็มาอยู่คอยก็บบอจาว่ามันเกิดเองลุงปลูกแต่นาสีเกิดเองในแถวไฮนานเนาะบ่านาสีปลูกดอกขนาดนั่งบุ๊ดได้ปลูกิเกเเกดเอง เออแม่เวลต้นเดียวมันเกิดขึ้นมาเลยกินมะขามแล้วมันสิ่มลงในมันนั่นาเลยมันก็แพย์ออกมันก็แพย์ออกบ่ะดามันคือมีต้นเดียวอยู่คือเก้าสัมมันเป็นมีหลายต้นขนาดไนต้นนึงคนละแนวนะมะขามหวานไม่เชื่อมันเป็นมะขามหวานเหนกันเชื่อว่าอะไรใครวันเนาะย่าใครวันรับปู๊มะขามหวานอี่ปุปูกับปู ขอบใจจุกุซุกันที่เขามาบึงพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครต์กดมังกระดิ่งเนาะจังบวพดาดกิมม่ๆของสองเคยลาแล้วก็จังบหวาดกับเฮาสามหนุ่มเนาะเคยลามอดแล้วก็ดำเนาะเคยลาหนุ่มมอดหนุ่มดำพอกันคลิปหน้าไปแล้วสบายดี